ห้า วิธีดูแลสุขภาพในการทำงานหน้าจอคอม ห้า วิธีดูแลสุขภาพในการทำงานหน้าจอคอมที่คุณสามารถทำตามได้ง่ายๆ เพื่อช่วยให้คุณทำงานได้ดีและมีประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้น หนึ่ง อย่าลืมกระพริบตาเวลานั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆ อย่าลืมกระพริบตาเพราะ การกระพริบตาจะช่วยให้ดวงตามีน้ำหล่อเลี้ยง ไม่ให้ดวงตาแห้ง หลายปัญหาเกี่ยวกับดวงตาก็เกิดจากการนั่งจอ หน้าจอคอมนานๆ โดยไม่มีการกระพริบตา ดังนั้นอย่าลืมกระพริบตาหรือเพ่งเล็งหน้าจอคอมนานเกินไป สอง อย่าลืมดื่มน้ำ เป็นที่เข้าใจกันว่าอยู่แล้วว่าน้ำนั้นมีความสำคัญกับร่างกายของคนเรา ยิ่งมีการทำงานที่ต้องใช้สมองและร่างกายด้วยแล้ว น้ำจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะมันจะทำหน้าที่ในการหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายอย่างเช่นสมอง ดังนั้น เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้ดียิ่งขึ้น อย่าลืมดื่มน้ำกันนะครับ สาม อย่าลืมว่าคุณนั่งทำงานในท่าที่ถูกต้องหลายครั้ง หลังจากการทำงานแล้วหลายคนรู้สึกปวดเมื่อย ร่างกายโดยเฉพาะส่วนหลังหรือต้นคอ เหตุผลส่วนหนึ่งคงหนีไม่พ้นจากการนั่งทำงานในท่าที่ผิด ตัวอย่างเช่น การนั่งเอน นั่งเอนหลังมากเกินไป ซึ่งเป็นการนั่งไม่ถูกต้อง การนั่งในลักษณะนี้นอกจากจะทำให้ปวดเมื่อยตามร่างกายแล้ว ยังลดประสิทธิภาพในการทำงานของเราด้วย ท่านั่งที่ถูกต้องคือการนั่งตัวตรง หากนั่งอยู่หน้าจอคอม เพื่อพิมพ์งานต่างๆควรให้คีย์บอร์ดและเมาส์อยู่ใน ระดับที่พอเหมาะกับแขนและมือที่ยื่นออกไปไม่สูงต่ำ หรือไกลจากตัวเรามากนัก แค่นี้ก็ช่วยไม่ให้ปวดเมื่อยได้พอสมควร สี่ อย่าลืมทำความสะอาด ความสะอาดก็มีส่วนสำคัญที่ไม่ควรปล่อยปละละเลย หากคุณเห็นฝุ่นตามอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือในห้อง ควรทำความสะอาดให้หมดจดเพื่อสุขภาพที่ดีในการทำงาน เพราะฝุ่นละอองเหล่านั้น อาจนำมาซึ่งเชื้อโรคและแบคทีเรียต่างๆ ที่จะส่งผลให้คุณมีโรคภัยไข้เจ็บได้ และที่สำคัญมันยังลดบรรยากาศการทำงานในห้องของคุณด้วย ห้า อย่าลืมลุกขึ้นจากเก้าอี้บ้าง ไม่ว่าคุณจะมีเหตุผลที่จะต้องทำงานหนัก และต้องนั่งนานแค่ไหนก็ไม่ควรที่จะลืมลุกขึ้นจากเก้าอี้บ้าง เดินผ่อนคลายยืดเส้นยืดสายหรือสามารถนั่งบนเก้าอี้ ไปพร้อมกับยืดเส้นยืดสายไปด้วยก็ได้ เพื่อช่วยให้เลือดหมุนเวียน ส่งผลให้คุณมีความสามารถหรือประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มมากยิ่งขึ้น มันช่วยได้จริงๆนะครับ แถมยังผ่อนคลายไม่ให้ตึงเครียดมากเกินไปได้อีกด้วย ขอบคุณครับ